อ้าว ดอกนี้โจะโบะเดียวนะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ไปต่อดิครับ รออะไรมะ ฟาดมาอีก คอมโบอีก หนึ่งพันแปดร้อย สวยๆ รวยๆจ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เซฮายก็กราบสวัสดีพวกทุกกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับ ARMAJOKER เจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจ๊เลือกเล่นเนาะวันนี้ก็หอบทุนมา สองพัน นะทุกคนมาเล่นโลมาจ็อกเกอร์เหมือนเดิมนะติดใจโอ้โหเปิดมาก็หวานเจี๊ยบนะใครอยากได้เกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโบนัสแจกง่ายแจกจริงที่นี่ที่เดียวรายละเอียดเกมหมดอยู่ใต้คลิปเลยกันละกันเนาะยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาดเนาะมาลุ้นกันนะทุกคนโอ้โห มา โชะโบะเดียวหรือเปล่านะ ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ปั่นไปยาวๆนะคะทุกคน มาลุ้นกันว่าเขาจะแจกหนักแจกจริงให้เราหรือเปล่านะคลิปที่แล้วก็เล่นโลมาไปเหมือนกันนะกับอ่าซาฟารีไลท์นะทุกคนก็แตกมาหนักเหมือนกันนะเออ มา ใส่เล่น bet หกสิบนะรอบนี้เล่น bet หนักนะทุกคน เออไหลไป combo ไปจะมีสิทธิ์เข้า free spin หรือเปล่านะฮะ อืม มา กำลังมันไม้มันมือเลยไม่ได้ฟันสิงโตวันนี้จะมีสิทธิ์ได้ฟันสิงโตหรือเปล่านะทุกคนอ่ะอีกอันเดียวเข้า free spin โอ้โหอะไรยังไงวะ อืม ฉันไม่เข้าใจเลยนะ เออไหลไป อ่า เงียบแล้วโอ้โหโบนัสขาดอีกตัวเดียวนะทุกคน เสียดายว่ะขาดไปอีกตัวเดียวเองนะฮะ มา อืมดอกนี้คอมโบยาวๆ สามร้อยสี่สิบฟาดมาโอ้โห ตอนนี้ทุนเราก็ยังไม่ไปไหนมาไหนนะทุกคนโอ้โหดอกนี้น่าจะโหดคอมโบอีกยาวๆได้ไหมสวย โอ้โหมาดิดอกนี้สวยอ่ะองุ่นต่อโอ้โห big win มาเท่าไหร่เนี่ยหกร้อยสี่สิบเข้า free spin ด้วยนะคะทุกคน อืมวันนี้มันมันจริงๆนะ มา ไหลต่อไหลต่อไหลต่อไม่รอแล้วนะโอ้โหไม่ให้อะไรเลยว่าจะเข้าเพื่อ มาตอนนี้ก็บวกมาแล้วนะทุกคน อืมค่อยๆปั้นไปนะทุกคน มาอย่างน้อยก็ทุนเรายังอยู่เหมือนเดิมนะ โลมานั่นแหละ สั่งได้ใจ โอ้โหอีกอันเดียวนะทุกคน แม่งมันจริงๆนะ โอ้โหไม่งั้นจะกลับมาเล่นหลายรอบแล้วทุกคนดูดิ มา จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะทุกคน ดอกเดียวรู้เรื่องมีเหลืองมีเกี้ยวไปเลยจ้า โอ้โห มาดิ ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ อืม นี่ โชะโบะเดียวนะหนักจะหนักจะเต็มให้น้อย ดอกเดียว เน้นๆเลยอ่ะ รู้เรื่องมีเหลืองมีเกี้ยวไปเลยอ่ะ โอ้โห ทุกคน ปังไม่ไหวจริงๆนะ มาดอกนี้อีกสามร้อยนะคะ โอ้ขอแบบโชะโบะเดียวจะเลิกเลยอ่ะ ฟันสิงโตก็ไม่ได้ฟันนะทุกคน นานมากเหมือนกันนะ โอ้โห ดอกนี้ล้างกระดานไปแบบสวยๆ ดอกนี้ก็สวยๆ คอมโบอีกมาหนึ่งพันยาวๆไหลต่อมาอีก โอ้โห งานนี้นะทุกคน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบนะ ไปต่อดิครับ ใส่เบ็ดร้อยห้าสิบไปเลยนะ อื้อหือ ดอกนี้พันแปด รู้เรื่องมีเหลืองมีเกี้ยวนะทุกคน big win มาอีกหนึ่งพันแปดร้อยนะคะ ให้มันได้แบบนี้นะทุกคน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี อีกสักไม้สองไม้ไหม โอ้โห ปังไม่ไหวจริงๆนะทุกคนไปอีกสักหน่อยเถอะ กำลังมันไม้มันมือนะ มา ต้องได้ต้องโดนแล้วปะ ต้องมาแล้วปะ ไปต่ออีกครับ ดอกนี้มาอีกเก้าร้อยโอ้ไหลต่ออีกดอกนี้หนึ่งร้อยนะ อืม คอมโบเหี่ยวยาวไปเลยจ้า สวยครับสวย โอเค บวกมาอีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบนะไม่ไปต่อเลยกันแล้วกันนะทุกคน บวกมาเกือบเกือบห้าพันเลยทีเดียวนะ ฝากกันไว้ด้วยนะ ARMAJOKER สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ไว้เจอกันใหม่เด้อ สวัสดีสวัสดีจ้า